สวัสดีค่ะ หมอวิภาวีนะคะ หมอเต้วของโรงพยาบาลกระดูกและข้อข้อดีมีสุขนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่นี่เลยค่ะ Eagle Eye Climbing Gym นะคะ วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่หมอจะมาปีนหน้าผานะคะ แต่แน่นอนหมอนะคะเป็นหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อ แต่หมอคิดว่าเวลาที่เราบาดเจ็บมาเนี่ยกล้ามเนื้ออย่างเดียวก็คงไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอเชิญพบกับคุณหมอกรนะคะสวัสดีค่ะวันนี้คุณหมอกรนะคะเป็นคุณหมอประจำ
สวัสดีครับครับ ครับ
KDMS เหมือนกันมีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรคะ
เหมือนกันครับ ก็ผมเป็นหมอกระดูกนะครับก็เชี่ยวชาญเรื่องเท้าข้อเท้านะครับ
เราตกลงมาเราคงไม่ได้บาดเจ็บแค่ข้อเท้าใช่ไหมคะ
มันก็มีโอกาสบาดเจ็บได้หลายจุด
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้มากันสองคนอ่าเราต้องการตัวช่วยเพิ่มนะคะ
นะครับ เราต้องการคนเพิ่ม โอเค
พบกับคุณหมอตั๊ดนะคะ
ครับชุบสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมอตั๊กนะครับ
ครั้งแรกเหมือนกันไหมคะ
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
คุณหมอตั๊ดเชี่ยวชาญเรื่องอะไรคะ
ก็ผมเชี่ยวชาญเรื่องข้อสะโพกและก็ข้อเข่านะครับ
โอเค
เริ่มครบแล้วนะคะ
เริ่มครบ
ทีนี้ถ้าเราทั้งสามคนตกพร้อมกันล่ะครับ
อ่า อันนี้แย่แล้วค่ะ
ต้องการตัวช่วย
ต้องการคนที่
อ่าแล้วเรา มาครั้งแรกด้วยอ่า
เล่นครั้งแรกด้วยครับ
วันนี้เรามีใครคะ
เดี๋ยวเชิญน้องศิลป์นะครับ
จาก
สวัสดีค่ะ
นักกีฬาปีนผาทีมชาติไทยนะครับแนะนำตัวเองอีกครั้งครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อวินัยเรืองฤทธิ์นะครับเป็นนักกีฬาปีนหน้าผารุ่นปัจจุบันนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปีนวิธีที่ถูกต้องครับผมให้กับคุณ
อืม
อ่า
หมอครับผม
เยี่ยมเลยครับ
อืม
โดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ครับผมครับผมวิธีการเล่นของยิม Eagle Eye นะครับจะต้องปีนตามสีนะครับแล้วก็จะมีแท็กกลมๆอะครับว่าตอนเริ่มอาจจะต้องมีสอง สองวงนะครับคุณหมอแล้วตอนจบก็จะมีหนึ่งวงตอนจบนะครับอ่าฮะเพื่อให้ไม่งงว่าตรงไหนคือตัวสตาร์ทและตัวไหนคือตัวจบของแต่ละสีครับผม
ก็คือเราต้องเล่นเล่นเป็นตามตามสี
ใช่ครับตามสีครับ
ตามสีนั้น
แล้ววงกลมสองวงนี้หมายถึงอะไรนะคะ
ผมอ่าฮะ สตาร์ทคือจับสองมือครับผมใช่ครับ
อ๋อสตาร์ทคือจับสองมือโอเคแล้วมันมีข้อควรระวังไหมคะเวลาที่เรามาเล่นกีฬาแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับผมวิธีการตกคือเก็บคองอเข่านะครับพยายามเวลาโดดลงมาแล้วก็หงายไปด้านหลัง
โอเค
ไงไปด้านหลัง
อย่าหงายไปด้านหน้าถ้าหงายไปด้านหน้าหน้าเราก็จะ
น่าจะกระแทก
กระแทกหัวเข่า
กระแทก
อ๋อแทกลงข้างหน้าก็คือเราเอาขาลง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับอ่า
ถูกไหมครับขาลงแล้วก็
แล้วก็
แล้ว
หงายขึ้น
เอนไปข้างหลังโอ
ก็หงายหลังไปเลยใช่ครับ
โอ
เค
ผม
เคครับ
โอเค
ค่ะ
ตอนลงก็เสี่ยวนะ
ครับผมอยากจะถามความรู้สึกของหมออะครับผมว่าปีนแล้วรู้สึกไงบ้างครับผม
เอ่อก็แค่เห็นดาวนิดๆนะคะ
<laughs> จริงๆจริงๆเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนสูงนะครับขึ้นไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสูงมากเลย
<laughs> อืม อืม
แต่จริงๆขึ้นไปเรานิดขึ้นไปนิดเดียวเองนะขึ้นไปแค่กลางๆก็รู้สึกว่ามันเสียวแล้วนะ
อย่างอย่างคุณหมอตารู้สึกว่าต้องใช้กล้ามเนื้อมัดไหนเป็นพิเศษไหมคะเยอะ
คือตอนแรกน้องเขาบอกว่าจริงๆกีฬาเนี้ยใช้ขากำลังขาเยอะแต่ว่าเนื่องจากเราอาจจะมือใหม่เนาะ
ที่ใช้ อ่า อืม
เรารู้สึกว่าโหแขนเนี่ยใช้ใช้เยอะมากเลยก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กของมือแล้วก็ตรง forearm นะครับตรงเนี้ยก็จะตึงเลยรู้สึกตึงเลย
แล้วคือยังไม่มีบาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีคือคือโดยภาพรวมผมว่าก็เอ่อการ
อันนี้ไม่บาดเจ็บอะไร
safety ก็ถือว่าโอเคผมว่าดีไม่ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรถ้าสมมติเราเรามีผู้เชี่ยวชาญอ่าเขาเขาสอนเราแล้วเราก็กระโดดลงมาตามที่เขาบอกอ่า
อ่าค่ะ ทำตามข้อแนะนำอ่า ค่ะ
ครับผม
ครับ
มันก็ก็ผมว่า safe ครับสนุกครับ
โอเค ขอบคุณ
อ่า
สนุก
มากครับ
ดีดี
ดีครับ
ครับ
ค่ะสนุกมากเลยวันหลังต้องมาขอเล่นฟรี
ได้ครับได้ครับจะไปเก็บตังค์ที่หมอ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นไงครับ
โอ้โห
เทียบเลย
สุดยอด
ฝีมือเราใช้ได้นะคะคุณหมอตั๊ด
ใช้ได้ครับ
มีการคำถามด้วยเดี๋ยวเริ่มที่ผมก่อนนะครับ
อ่า
อ่าสีชมพูอะไร
สีชมพูอันนี้
เป็นด้านไหนครับ
คะ
อันนี้ก็ตอบง่ายๆเลยครับว่า
ก็ต้องประคบเย็น
ประคบเย็นครับถ้าเกิดเวลาเล่นกีฬาใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นปีนผาหรือว่าเล่นกีฬาที่มันฟกช้ำบาดเจ็บเกิดขึ้นมาเนี่ยแนะนำประคบเย็นประโยชน์ก็คือว่าความเย็นเนี่ยจะเข้าไปหยุดการอักเสบหยุดการเอ่อหยุดเลือดออกที่อยู่ภายใต้ผิวหนังนะครับ
อืม
ครับ
ก็ทำให้บวมลดลงใช่ไหมคะมีคำถาม
ก็ทำให้ อ่าลุก
เอานี้ก่อนนะครับคำถามคืออะไรครับ
ของหมอตั๊ดค่ะ โอ้โห อันนี้ตอบไม่ได้นี่แย่เลยนะคะ
โอ้ง่ายมาก ก็โรงพยาบาลเราตั้งอยู่ตรงถนนเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ่า
อยู่ริมถนนเลยนะครับหรือจริงๆหาง่ายก็สามารถ
อ๋อ
search ใน Google ได้นะครับ KDMS จะเจอโรงพยาบาลเราพบกันแน่นอนนะครับ
ครับ
หาไม่ยากครับ
อ่าอันต่อไปครับ
อ่าคำถัดไป โอ้อ่าพี่ของ่ายเหมือนกันขอตอบก่อนนะคะ
อันนี้ง่ายเหมือนกัน
มีจอยนะคะข้อสะโพกและข้อเข่าอ่า
ข้อสะโพกข้อเข่า
อ่าสองก็กระดูกสันหลัง
ครับ อันนี้
อ่า
นะครับ สาม
ก็คือแผนกเวชศาสตร์กีฬานะครับซึ่งก็ดูเรื่องการบาดเจ็บจากกีฬาแล้วก็พวกเกี่ยวกับการส่องกล้องข้อเข่าแล้วก็ข้อไหล่นะครับ
วิชาการกีฬา
ครับ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเอ่อเรื่องเอ่อข้อมือและแขนนะครับมือและแขนนะครับ
อ่าแล้วก็มีเท้า
อันที่ห้าก็คือเท้าข้อเท้า
ค่ะเท้ากับข้อเท้าแล้วก็อันสุดท้ายก็นี่เลยค่ะฟื้นฟูและกายภาพบำบัดนะคะอืม
ครับทั้งหมดหกแผนก
ครับผมหกแผนกครับหกแผนกความเชี่ยวชาญครับ
หกแผนกผู้เชี่ยวชาญค่ะคำถามถัดไปอยู่ที่คุณหมอกรหรือเปล่าคะ
คำถามถัดไปเป็นสีส้มครับ
อันสุดท้าย อ่า
อ๋อ
อ่า
ก็แน่นอนครับโรงพยาบาลข้อดีมีสุขนะครับเหมาะกับคุณทุกคนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับหรือมีโรคเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อนะครับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับก็มาใช้บริการโรงพยาบาลของเราได้นะ
ข้อ
เราเรามีทีมที่เชี่ยวชาญแพทย์เฉพาะทางที่ที่จะดูแลคุณในให้ครบ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรานะคะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่เกี่ยวกับข้อและกระดูกเพราะฉะนั้นจบทุกข้อที่ข้อดีมีสุขนะคะแล้วก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารดีๆรวมถึงความรู้เกมสนุกอย่างนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกและข้อได้ที่ Channel นี้นะคะข้อดีมีสุขค่ะ
ครับ
อย่าลืมติดตามนะคะ
แล้วพบกันคร
แล้วพบักันค่ะ
บ